เย้ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว ปืนฉีดน้ำอันจิ๋ว ซึ่งมันไม่มีอะไรมาก ก็คือน้องจระเข้นั่นเองนี่คือที่ฉีด <laughs> น้องจะมีอันนี้ก็ยังไม่รู้นะเพิ่งซื้อมา แต่ว่าฟันน้องเป็นสีเขียวทุกคนน้องตะไคร่ติดฟันปะเนี่ย คนเดี๋ยวเรา เติมน้ำกันดีกว่าไป เอ๊ะโอเคเติมน้ำดีกว่า ซึ่งน้องนะคะจะต้อง หมุนตรงนี้ป่ะทุกคนหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเงี้ยเอา เงี้ยไม่ได้ เปิดไงอะ ทุกคนเปิดตรงนี้ แต่เติมน้ำ ใส่ให้เต็มเลย นานอะ เต็มแล้วทุกคน เช็ดให้เรียบร้อย เก็บด้วยได้ไหม เดี๋ยวเรามาลองเล่น เดี๋ยวเราต้องออกไปเล่นข้างนอก ไม่งั้น บ้านเปียกแน่ ทุกคน เปียกจริงแล้วเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กันนะคะไปรดน้ำต้นไม้กัน แวะเล่นกับปลาก่อน 25 บาทนะทุกคน เรามีปืนฉีดน้ำ เราก็ต้องมี แว่นตากันน้ำ
โนไปเรื่อย
อันนี้20 บาท นี่เป็นสีแดงนะ ที่จริงมีหลายสีเลย แต่เราเลือกสีแดงมา
ก็เรียกมโน
เพราะว่าชอบ
มโน
ใส่ๆตรงนี้ก็กันน้ำได้
ดีโด้สองครึ่ง
ซึ่งของที่รีวิวก็มีเพียงเท่านี้ ไปซื้อตามกันได้นะ บ๊ายบาย ออกเล่นไม่ได้มีแค่นี้ เรามีปืนฉีดน้ำแล้ว แว่นตากันน้ำแล้ว แล้วก็ต้องมีดอกไม้ ไปใส่หัว อันที่จริงซื้อมาให้น้องด้วยน้องชอบสีชมพูก็คืออันนี้ อันนี้สีฟ้าของเราเอง ซึ่งถ้าเราใส่รวมกันมันก็จะเป็นแบบนี้ แปลกๆแว่นเหมือนแว่นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ดอกไม้ ฤดูใบไม้ผลิ ส่วนอันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้ เหมือนของเล่นเด็กอะแบบปิ้ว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  โอเค อันนี้หมด ลืมบอกราคาจ้ะ อันนี้เป็นราคา 49 บาท เป็นดอกไม้นะคะ สามารถถอดได้ด้วยนะ นี่ถอดได้ ติดอย่างนี้ก็ได้ ติดไว้อย่างนี้ สามารถแกะตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าแกะดีกว่า <laughs> อันนี้ 49 บาทนะ ส่วนนี้ 25 บาท 25 บาท ก็จะเป็นจระเข้ฟันเขียว ยิงน้ำได้ เติมน้ำได้จากตรงนี้ ใส่น้ำตรงนี้เลย ยิงได้ อันต่อไป แว่นตากันน้ำ 20 บาท เอาไว้แบบไปเล่นการทดลองวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ เอาไปกันน้ำก็ได้ เป็นแว่นตากันเวลา น้ำเข้าตา อะไรประมาณนี้ ซึ่งจะมีหลากหลายสีเลย แต่เราเลือกสีแดงมา ซึ่งของสามอย่างนี้ ก็เป็นของเล่นวันสงกรานต์ของเราเอง เดี๋ยวไปดูคลิปตอนไปเล่นนะ อันนี้เป็นการรีวิวเฉยๆ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย